สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sayan Channel ครับ น้ำท่วมน้ำหลากเป็นปัญหาที่เกษตรกรชาวนาพบเจอกันเป็นประจำทุกปีนะครับ นอกจากจะทำให้นาข้าวได้รับความเสียหายแล้ว ต้นข้าวได้รับความเสียหาย ปัญหาดินก็จะตามมาด้วยนะครับ มาดูวิธีการจัดการดินในนาข้าวหลังจากน้ำท่วมน้ำลดกันครับ การเกิดน้ำท่วมขังพื้นที่นาข้าวอาจเกิดได้ 2 กรณีครับ กรณีแรกเกิดจากฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากท่วมฉับพลันนะครับ และก็อีกกรณีน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานานนะครับ พื้นที่ตรงนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่รวมน้ำนะครับ ผลกระทบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของข้าว ดังนั้นหลังจากน้ำลดลงระดับปกติจึงควรมีการจัดการดินที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวครับ ซึ่งความรุนแรงของความเสียหายขึ้นกับระยะการเจริญเติบโตของต้นข้าวครับ ความลึกของระดับน้ำที่ท่วม และระยะเวลาการท่วมขังครับ ความเสียหายของข้าวหลังจากน้ำท่วมครับ ระยะต้นอ่อนที่อายุน้อยกว่า 30 วัน ถ้าท่วมเกิน 10 วัน ข้าวจะลอยและแช่น้ำเน่าเสียหายทั้งหมดครับ ระยะแตกกอ ถ้าน้ำท่วมมิดยอดเกิน 1-2 สัปดาห์ ข้าวที่แช่น้ำก็จะเน่าตาย กรณีข้าวโผล่พ้นผิวน้ำหลังจากน้ำลดจะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอหักล้มได้ง่ายนะครับ ระยะเกิดช่อดอกทำให้ชะงักการเกิดช่อดอก เป็นผลให้เมล็ดลีบนะครับ ระยะใกล้ออกดอกรวงจะโผล่ไม่พ้นกาบใบครับ ระยะออกดอกจะทำให้เมล็ดลีบครับ ระยะใกล้เก็บเกี่ยว ถ้าน้ำท่วมขังนาน ข้าวจะล้ม และเมล็ดข้าวจะงอกครับ ผลกระทบต่อคุณสมบัติของดินหลังน้ำท่วมครับ ในขณะที่น้ำท่วมขังในระดับสูง ดินจะอิ่มตัวด้วยน้ำครับทำให้ดินขาดอากาศ และเกิดปฏิกิริยาทางเคมีบางอย่าง ก่อให้เกิดสารประกอบอินทรีย์เช่นกรดบูทูริก และไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ ซึ่งเป็นพิษต่อต้นข้าวนะครับ หลังจาก น้ำท่วมน้ำลดแล้วควรรีบระบายน้ำออกให้หมดนะครับ ปล่อยให้ดิน ได้เจอแสงแดด ปล่อยให้ดินได้แห้งนะครับ นอกจากนี้นะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุ จุลินทรีย์หน้าดิน และธาตุอาหารจะลดลงจาก บริเวณที่ ถูกกระแสน้ำ พัดผ่านไปนะครับ แต่จะเพิ่มขึ้นใน พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับ ควรปลูกพืชผักหรือ พืชไร่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เนื่องจากมี ธาตุอาหารในดิน สะสมอยู่ในตะกอนนั่นเองครับ แนวทางการ จัดการดินในนาหลังน้ำท่วมครับ 1ครับ นาข้าว ระยะแตกกอ ก็ ควรที่จะ ลดระดับน้ำในแปลงนานะครับ โดย ระบายน้ำออก ให้ยอดต้นข้าว พ้นโผล่จากน้ำนะครับ เมื่อ น้ำลดลงสู่สภาวะปกติ ควบคุมระดับน้ำให้เหลือประมาณ 5-10 เซนติเมตรครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ควรใส่ตามอัตรานะครับ พร้อมฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพที่ ผลิตจากสารเร่งซูเปอร์พอด2อัตราที่ใช้ก็ 5 ลิตรต่อไร่นะครับ เมื่อข้าว อายุ 50 และ 60 วันนะครับ ถ้าเป็นข้าว ไวต่อ ช่วงแสง ในดิน ร่วน หรือดินเหนียวนะครับ ก็ควรที่จะใส่ ปุ๋ยยูเรีย อัตรา 5 กิโลกรัมต่อไร่ ระยะ กำเนิดช่อ หรือ 30 วัน ก่อนข้าวออกรวงนะครับ สำหรับ พันธุ์ข้าวไม่ไวต่อแสงนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย อัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่ครับ 2 ครับ นาข้าวระยะออกรวง ควรที่จะเร่งระบายน้ำออก ไม่ควรใส่ปุ๋ยเคมี โดยเฝ้าระวังโรคและแมลงนะครับ 3. นาข้าว ระยะ สุกแก่นะครับ ก็ควรที่จะปล่อยน้ำให้แห้งนะครับ ให้ดินได้เจอ กับอากาศนะครับ แล้วก็ รีบเก็บเกี่ยวและ ตากให้แห้งโดยเร็วนะครับ เพื่อ ลดความชื้นของเมล็ดก่อนที่จะ จำหน่ายต่อไปครับ 4. นาข้าวที่ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดครับ เมื่อน้ำลดลงจนแห้ง ก็เตรียมดินปลูกข้าวใน ฤดูกาลถัดไปครับ ไถกบตอซังข้าวที่เหลืออยู่ในนาเพื่อให้ ตอซังฟางข้าว ย่อยสลายเป็นปุ๋ยต่อไปครับ กรณีที่ไม่สามารถปลูกข้าวทันตามฤดูกาลนะครับ ก็แนะนำให้ปลูก พืช ปุ๋ยสดครับ เช่น ปอเทือง หรือถั่วเขียวนะครับ ไถกบ ระยะออกดอกเพื่อปรับปรุงดินและ เพิ่มแร่ธาตุอาหารในดินนะครับ หรือผลิตเม็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง หรือจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมครับ นำมาฝากกันสำหรับวิธีการจัดการดิน หลังจาก น้ำท่วม ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ